นะครับผม
ครับผม
ตัดสินกันเลยนะ นักกีฬาจับมือกันหน่อยเว้ย จบศึกนี้เป็นพันธมิตรกันนะเว้ย มา
เคพี่
จบศึกนี้เป็นพันธมิตรกันนะเว้ยเอาเปล่าแต่รอบนี้กูขออัดหน้ามึงก่อนนะก่อนจะเป็นพันธมิตรกันนะกูขออัดหน้ามึงก่อนนะตอนเนี้ยไอ้เหี้ย
เคเค
ก็มาดีก็มาดีมาเร็ว
มาดิ
เขาบอกเลยมา
เอาเลยเปล่าเอาเลยเปล่า
ใส่นัว
<laughs>
เอออย่าเพิ่มเรียกอย่าเพิ่มเรียกอย่าปั๊มยาอย่าปั๊มยา
ไอ้ขาวไม่งโดนยับเลย
แล้วเมื่อไหร่จะตายเนี่ย
<laughs> เออ
ฮัลโหลครับ
ครับผม
ส่งไฟล์สูตรเป็นไหมครับ
ไม่เป็นนะ ไม่เคยทำ
ผมก็งงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เขาให้ส่งไฟล์สูตรอะไรสักอย่างอะไรผมส่งไม่เป็นอ่ะ
พี่หนุ่มไม่ได้ส่งเหรออ๋อไอ้นี่ดีเอ็นเหรอ
ครับ
ผมไม่เคยส่งเหมือนกัน ต้องไปถามทิศพันธ์ดิทิศพันธ์อ่ะน่าจะมีคนส่งเป็นอยู่นะ
มาแล้วครับ
ครับ
ตกใจหมดกูนึกว่าใครเข้ามา
เออไม่
ไอ้สัตว์เอ้ย
งงหมด
โอ้ผมเพิ่งเคยเห็นคิริโตะพูดเลยน่ะ
เออ
เพิ่งได้ยินเลยนะผมอะ
พี่ได้ยิน
พี่ซีโร่
ได้ยินบ่อยแล้วแม่งตอนตายไปเจอมันทุกทีแล้วบอกมันจะบอกว่าใครยิงมัน
ใช่เหรอ
<laughs> ใช่ใช่
มาดิมาดิมาดิ
จะบอกว่าใครยิงมันแล้วก็ไปทางไหน
แต่แก๊งแม่งเป็นแก๊งที่ชอบทำงานดำมากไอ้เหี้ยแก๊งไอ้เหี้ยเนี่ย
อืม
มันชอบเอาแบบเอาชิ้นส่วนไปเสียบตีพวกปืน
อีกหนึ่งอีกหนึ่ง
อ๋อ นี่มาดูสูทดำกับสูทขาวแม่งต่อยกันเนี่ย
โอ้ยแล้วแก๊งเอาคิริโตะมันบอกว่าเอาส่งไฟล์สู่ไม่เป็นเหรอ
ใช่ใช่
เหี้ยเลย
<laughs> เฮียจริงเฮียมัน
เป็นผมก็ส่งไม่ได้เลยส่งกันอ่ะส่งไงวะ
ไม่รู้ไม่เคยทำอ่ะถ้าเกิดว่าเคยทำก็ส่งได้
ไม่เป็น ผมให้แต่แฟนมาเนี่ยให้ส่งทำให้อ่ะแล้วผมก็จ่ายตังค์ให้เขา
ไม่เราส่งแค่คนเดียวไม่ใช่เหรอแก๊งหนึ่ง
ใช่ครับ
เย้ข่าวนี้มาว่ะ
เข้าสู่แก๊งเข้าวันนี้ปะวะ กูรอแล้วเนี่ย
เออถ้าเข้าวันนี้ก็แจ่มเลยอ่ะ
กู จะแอคเลยอ่ะ
อยากใส่แอคนะเนี่ย
จะแอคแม่งทั้งวันเลยอ่ะพรุ่งนี้เดี๋ยวใส่สูทไฟด้วย
โอ้ย
ใส่เดินทั้งวันอ่ะ
เดี๋ยวนะ